สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงแสงจันทร์แสงฤทธิ์ วันนี้พวกจะพาเที่ยวชมโรงเรียนบ้านไพรพัฒนาค่ะ นี่ห้องอนุบาลสองค่ะ นักเรียนของเรากำลังนอนหลับสบายค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจันจิราใจโพ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสอง อาคารที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คืออาคารที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทักษิณาพันธุระ อยู่ชั้นม สองทับสองค่ะ และนี่ก็คือห้องสมุดของโรงเรียนบ้านไพรพัฒนาค่ะ
การศึกษาพัฒนาชีวิตให้ทุกคนมีสิทธิ์อยู่ดีกินดี ความรู้มีอยู่ที่นี่ที่โรงเรียนดีประจำตำบล อยู่ใกล้บ้านไปมาสะดวก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอรพินเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจะขอพาทุกท่านเข้าสู่ห้องคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงค่ะ
โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชนเชิดชู ร่วมกันคิดร่วมกันทำร่วมกันสู้สู่ประตูคุณภาพแห่งการศึกษายุคใหม่ มีคอมพิวเตอร์แลบภาษากีฬาดนตรีสวยสะอาดร่มรื่นดีมีทั้งความปลอดภัย สร้างชนสร้างชาติมั่นคงเกรียงไกร สร้างชนสร้างชาติให้มั่นคงเกรียงไกรต้องเริ่มต้นกันในโรงเรียนดีประจำตำบลโซโล โรงเรียนดีประจำตำบล ของเราทุกคนชุมชนเชิดชู โรงเรียนดีประจำตำบลของเราทุกคนชุมชน